สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนธันวาคม 2565 นะของชาวราศีตุลหรือว่าเกิดในลัคนาตุลเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะไพ่ที่อาจารย์ใช้วันนี้นะคะเป็นไพ่เลขศาสตร์นะคะของสำนักพิมพ์นิมิตนะคะเป็นสำนักพิมพ์ของคนไทยนะคะได้มาแล้วรู้สึกชอบมากนะคะก็เลยอยากจะเอามาใช้สำหรับซีรีส์ดวง ท้ายปีนี้เลยก็แล้วกันเนาะ อันนี้เป็น customer review นะคะ เสียตังค์เอง รีวิวเองนักเลงพอนะคะ ก็ใครสนใจหรือว่าชอบหน้าไพ่นะคะ ไปตามกันได้กันที่เพจของสำนักพิมพ์นิมิตกันละกันนะคะ อาจารย์ไม่ได้ไม่เสียอะไรด้วยนะคะ โอเคมาเราเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนสุดท้ายนี้ของเรานะคะของปี 65 เนี่ยนะคะ เราชาวราศีตุลจะเจออะไรบ้าง ไพ่ประจำตัวของคุณใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีตุลเดือนนี้จะเป็นเดือนของการสะสางนะคะสะสางเรื่องราวต่างๆ ทั้งเรื่องของตัวคุณเอง เรื่องของบัญชี เรื่องของการเงิน เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะมีการจัดบ้านใหม่หรือบ้านใหม่บริจาคข้าวของอะไรต่างๆ ที่ตัวเองไม่ใช้นะพอเริ่มรู้สึกแล้วว่ารอบๆตัวเนี่ยมันรกไปหมดเลยมันเต็มไปด้วยของที่แบบเอ๊ะจะขยะดีหรือไม่ขยะดีเนี่ยนะ คุณจะเริ่มกลับมาสะสางเรื่องภายในบ้านอะไรต่างๆ เรื่องที่มันรกรุงรังใจใครบางคนที่มันไม่โอเค คุณก็จะหาเรื่องไปเคลียร์ใจกับเขาไปไม่ใช่หาเรื่องหรอกเขาเรียกว่า คือก็ตัวเองอยากจะทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ก็คุณก็จะพยายามเคลียร์หลายสิ่งหลายอย่างในบ้านนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนะ เรื่องของเงินเงินทองทองคุณได้ไพ่หมายเลข 0990 นะคะ ช่วงนี้เงินทองคุณอาจจะหมดเปลืองไปกับเรื่องของ ดูหนังฟังเพลง เรื่องของการไปปาร์ตี้นะคะ หรือว่าเรื่องของการสนับสนุนองค์กรสาธารณกุศลอะไรต่างๆ มีเรื่องของการทำบุญ มีคนชักชวนไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานกุศลนะคะ ซึ่งเราก็ต้องแบบนะควักเงินเองด้วยอะไรด้วย ซึ่งคุณก็เต็มใจนะ เพราะคุณถือว่าตรงนี้เป็นการทำบุญชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหชาตินะคะไพ่หมายเลข 11 นะคะโอเค ช่วงนี้เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดพี่น้องเนี่ยชวนปาร์ตี้ชวนกินชวนดื่มบ่อยมากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นงานเล็กๆ งานสั้นๆแหละนะแต่งตัวสวยหรูออกไปบ้างอะไรอย่างนี้ คุณก็จะได้เจอคนหน้าใหม่ๆนะคะ เจอคนที่อยู่ในแวดวงที่แตกต่างจากเราไปนะคะ ก็แนะนำให้ไปนะ แต่ก็อย่าเมามากกันละกันนะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ 9779 อาจารย์มองว่าเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกภายในบ้านเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะคะ จะต้องมีการมาพูดคุยมาตกลงมารวมหัวกันแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกันนะคะ เป็นการ brainstorm ร่วมกันภายในครอบครัวนะคะนะแล้วก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าเถียงกันเอง อย่ารีบร้อน อย่าใจร้อนก็แล้วกันให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของมันไปตาม step นะคะ ใครจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อของใหญ่ช่วงนี้นะคะ คุณต้องวางแผนนะอาจจะต้องมีการคุยกับที่บ้านคุยกับครอบครัว หรือว่าวางแผนด้านการเงินให้ดีก่อนนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่หมายเลข 99 นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องการเรื่องงานอะไรใดๆ คุณอาจจะให้ลูกน้องคุณหรือให้คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเป็นหัวหมูทะลวงฟัน เป็นคนบุกเบิก เป็นคนที่แบบให้เขาเข้าไปทำอะไรนะคะ ให้เขาไปเริ่มต้นงานให้เขาไป kick off นะ ใครที่มีลูกหลานบริวารช่วงนี้ก็เขาค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องของสิ่งที่เขาทำเพื่ออนาคตตัวเองอะมากๆนะคะ แต่ว่าเขาก็เต็มใจนะคะ แล้วก็จริงๆโดยทั่วไปก็สุขภาพก็ค่อนข้างแข็งแรงดีนะคะ บางคนจะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ คือเด็กมันมาบวกอะเด็กมัน fierce อะมันไฟแรงเหลือเกินนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ราศีพฤษภนะ ชาวราศีตุลรายจ่ายของคุณจะมาอีกในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเรื่องของการช้อปปิ้งนั่นแหละนะ ปลายปีอย่างนี้ของมันก็เซลล์เยอะ ส่วนใหญ่ที่คุณจะช็อปก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าการดูแล ร่างกายเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้านะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะวางแผนแบบนะจิ้มหน้าสักหน่อยโบท็อกซ์สักนิดร้อยไหมสักหน่อยอะไรพวกนี้จริงๆ ถ้าหากว่ามันเป็นของนอกกายพวกแบบเสื้อผ้าหน้าผมเรื่องเครื่องสำอางเนี่ยคุณจะช็อปคุณจะอะไรก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าหากว่าใครวางแผนจะทำหน้าอาจารย์มองว่าเลื่อนก่อนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวทำออกมาแล้วไม่สวยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่หมายเลข 8118 เนาะช่วงนี้นะคนโสดเงียบๆนิ่งๆ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครไม่ขวนขวายความรักสักเท่าไหร่ คนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จืดๆอะนะคะ เหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีชีวิตนะคะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีแฟนยังไงก็ไม่รู้ และทำนองเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ยังคุยกันอยู่เนี่ยนะคะเขาอาจจะห่างๆคุณไปนะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเบื่อ ไม่อยากคุยต่อละ อยากใช้ชีวิตคนเดียวเงียบๆขี้เกียจจะต้องไปวิ่งตามนะคะ ต่อมาไพ่ในตำแหน่งมรณะนะคะ คุณได้ไพ่หมายเลข 44 นะคะดูเหมือนว่าคุณอาจจะได้รับมรดก เป็นลักษณะของการบริหารงานกิจการภายในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ให้คุณไปบุกเบิกเอาเอง คุณไปทำงานตัวเองต่อก็แล้วกันนะคะ งานหนักแต่คุณก็ยินดีนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายอันนี้ต้องระวังว่าช่วงนี้อาจจะอวบง่ายนะคะ อวบง่ายอ้วนง่ายระวังอาหารพวกแบบอาหารหวานๆอาหารมันๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานแล้วนั่งโต๊ะนานๆนะคะ ก็นะคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมอะไรทั้งหลายนะคะ อาจจะกลับมาเป็นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่ปีม้านะคะ ปีมะเมียนะคะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยนะเรียกว่าค่อนข้างขยันนะคะ มีเป้าหมายใหม่อะไรใหม่เผลอๆจะมากดดันคุณหรือว่ามาชักนำคุณมาขายงานคุณนะให้คุณเห็นด้วยเห็นชอบไปกับเขานะคะ ช่วงนี้ก็คุณก็อาจจะต้องเหนื่อยตามเพราะผู้ใหญ่คุณขยันหนักนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพกัมมะนะคะ คุณได้ไพ่ราศีธนูทำนองเดียวกันสอดคล้องกันเลยนะคะ ก็เรื่องของงานคุณจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือมีเรื่องของการบุกเบิกงานใหม่อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ แล้วทีนี้ก็อาจจะเป็นเจ้านายคุณนี่แหละที่แบบชวนกันไปทำชวนกันไปดูที่นะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเดินทางการอยู่ไม่นิ่งนะคะนะมีเรื่องของการต้องแบบออกนอกสถานที่เจอลูกค้าไปดูหน้างานอะไรแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะคุณได้ไพ่ราศีพิจิกนะคะโชคลาภของคุณมาจากคำพูด นะมาจากการโน้มน้าวจิตใจของผู้อื่นนะคะดังนั้นคุณจะขวานผ่าซากไม่ได้นะคะชาวราศีตุลนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจดูรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณอาจจะมีโชคอะไรบางอย่างจากเรื่องของแบบของสายมูหรือเรื่องของการดูดวงเรื่องของการสะกดจิตหรือศาสตร์ทางจิตศาสตร์ลึกลับอะไรบางอย่างนะคะบางคนก็อาจจะได้ของมาประเภทที่แบบเป็นคริสตัลไหมหรือว่าเป็นไพ่เป็นคอร์สดูดวงเป็นหนังสือดูดวงอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพวินาศนะคะคุณได้ไพ่ราศีกุมนะคะช่วงนี้ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการส่งสารการส่งข้อความอะไรใดๆยิ่งโดยเฉพาะถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราโดยตรงมันเป็นลักษณะของงานที่เราบอกว่าเราอาจจะต้องแบบไปสืบส่งข้อมูลมาอีกทีนึงหรือว่าเป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลอะไรใดๆเนี่ยระวังความผิดพลาดความเข้าใจผิดในเรื่องเนื้อหาอะไรต่างๆได้นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับดวงส่งท้ายปีนี้ของชาวตุลนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย